ทุกคนครับ endorphin elite 2 อยู่ในมือแล้วนะครับนี่ฮะ ไปวิ่งมานะฮะในสภาพที่สะอาดสะอ้านแล้วนะแต่ว่าวันไปวิ่งที่ฝนตกแล้วก็ได้ test กับหลายสภาพพื้นผิววันนี้เราจะข้ามสเปคไปเลยนะฮะเพราะว่าคุยไปแล้วนะฮะเรื่องสเปคเรื่องอะไรใดๆก็ตาม วันนี้จะมาคุยเรื่อง ฟิลลิ่ง ล้วนๆจากความรู้สึกล้วนๆจากการไปวิ่งนะฮะก็ไปวิ่งในงานไตรกีฬาสามร้อยยอดนะครับไปว่ายน้ำมา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ต่อด้วยจักรยานสามสิบเจ็ดโลแล้วก็ลงมาวิ่งอีกสิบโลนะครับใช้เวลาตอนวิ่งไป ห้าสิบสามนาทีก็ประมาณเพจห้านิดๆนะฮะ ก็พบว่าคู่นี้ให้ความสบายมากแต่มีข้อเสียอยู่บางประการที่จะจริงๆมันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันเป็นจุดอ่อนของคู่นี้นะฮะแต่ผมว่า เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเป็นยังไงในในทัศนะผมนะผมว่าคู่นี้เป็น สรุปง่ายๆเลยนะว่านี่คือรองเท้า super shoe ที่นุ่มที่สุดและก็เด้งที่สุด ในท้องตลาดนะแต่มันไม่ได้แปลว่ามันคือมันดีที่สุดหรือว่ามันเหมาะกับทุกคนหรือว่ามันคืออันดับหนึ่งนะแต่แค่ว่าถ้าถามว่านุ่มสุดมันคือนุ่มสุดเด้งสุดผมว่ามันคือเด้งสุดจริงๆด้วยแผ่นคาร์บอนด้วยทรงของมันเนี่ยนะ อ่าทีนี้มันจะเหมาะกับใครหรือใครใช้งานกับมันได้ได้รีดประสิทธิภาพเนี่ยผมว่าต้องชินกับรองเท้าสัก สักพักหนึ่งเลยนะฮะ เล่าประสบการณ์นิดนึงผม วิ่งกับมันครั้งแรกในงานนั้นแหละนะฮะก่อนหน้านั้นก็วิ่งมี test แล้วก็เล่า first run ให้ฟังแต่ว่าวิ่งจริงจังเนี่ย ในงานนั้นซึ่งก็เจอดีเลยนะฮะจะมาบอกเล่าประสบการณ์เอาเริ่มตั้งแต่ลงจากจักรยาน ลงจากจักรยานเนี่ยด้วยความที่รองเท้าคู่นี้มันนุ่มมากๆนะ นุ่มมากๆโฟมตอนท้ายนี่แบบว่า คือโคตรนุ่มอ่ะนุ่มแต่ว่ามันคือสู้สู้สู้มือนะเด้งคืนตัวนะ แต่ว่ามันมีความโคลงเคลงไม่มั่นคงเวลาวิ่งหรือเจอพื้น ที่เป็นพื้นหญ้าพื้นไม่เรียบเนี่ยจริงๆรองเท้าสู้ชูทุกคู่เจออย่างนี้ก็เสร็จหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าคู่นี้มันจะรุนแรงกว่าคู่อื่นหน่อย ผมลงจาก transition อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนจักรยานจักรยานมาวิ่ง ใส่คู่นี้ผ่าน พื้นผิวแบบ ขรุขระเป็นดินเป็น terrain แบบว่าเหมือนกึ่ง trail เล็กๆพบว่าโอ้โหต้องประคองเท้ามากๆแล้วเวลากดทุกครั้งเนี่ยมันจะไต่เงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอาการนี้มันเคยเจอกับ Zero เอ็กซ์ วัน แน่นอนเวลาวิ่งช้าคู่นี้ก็เจอแต่ว่าจะเจอหนักกว่า รวมถึงโปรสี่ที่เราบอกว่าไม่ค่อยมั่นคงอะ ไอตัวเนี้ยความไม่มั่นคงมีมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเวลา คือถ้าวิ่งมาราธอนอะเราไม่เจออย่างนั้นอยู่ละเราไม่เจอช่วงรอยต่อระหว่าง transition หญ้าดินมาปูนมาถนนใช่ไหมเราวิ่งถนนโอเคก็อาจจะไม่เจอแต่เข้าโค้งก็อาจจะต้องระวังนะฮะ อันนั้นคือเรื่องแรกแต่เมื่อเข้าสู่ถนนละความ กลิ้งความทรงโค้งเขาเรียกว่า มันเป็นเทคโนโลยีของมันอะมันชื่อว่า Speed Roll Speed Roll มันก็คือเหมือนกับ Meta Rocker อ่ะ ความกลิ้งโค้ง ความกลิ้งโค้งของมันเนี่ย พอเข้าสู่ถนนแล้วมันมี slope ลงรองเท้ามันผลักกลิ้งแบบ มันกลิ้งเหมือน คล้ายๆ Cielo เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ เลย นะแต่หน้าเท้ากว้างกว่า แล้วก็มีความนุ่มกว่านะอ่ะประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ได้กลิ้งแบบโค้งแบบบังคับเป็นล้อเกวียนขนาดนั้นมันมีความกดแล้วก็ยุบตรงข้างหน้าแต่ว่ามันเทหน้าไหลเลยครับมันผลักไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเลยใครที่เจออาการนี้กับ Pro สี่ที่แบบว่าคอยผลักเราไปข้างหน้าข้างหน้าไอ้ตัวเนี้ยผลักกว่าฮะผลักกว่าผลักกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วรู้สึกได้เลยว่ากดแล้วโฟมนุ่มเท้า ความรู้สึก underfoot เนี่ยสบายเท้ามากๆนะฮะแต่ว่าก็มีความสั่น เพราะว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็วิ่งประมาณเพจห้าครึ่งนะห้าครึ่งก็มีความสั่น และรู้สึกได้ว่ากลิ่นกินกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อส่วนต่างๆเพราะว่า มันเจอโฟมที่กดแล้วก็ยุบ มันต้องใช้กล้ามเนื้อในการ รับแรงเพราะมันยุบใช่ไหมเหมือนเรา กระโดดลงบนเทมโบลีนหรือบนไอ้ผนังไอ้เป็นพื้นที่เป็นแบบผ้าใบที่มันยุบเด้งอ่ะเราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ มันทำให้ช่วงสองกิโลแรกเนี่ยหลังจากลงจักรยานมาผมวิ่งเพชรห้านิดๆห้าสองศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ เกิดอาการ กล้ามเนื้อนะฮะกล้ามเนื้อมีตอดตอดผมจริงๆผมก็กะว่าจะวิ่งประมาณห้าสอง ห้าสิบสองนาทีนะกะจะวิ่งประมาณห้าสิบสองนาทีด้วยคู่นี้เพื่อ test เพราะปกติผมใช้ Zero เอ็กซ์ วัน ก็สี่สิบเก้านาที Pro สี่ก็ห้าสิบนาทีตัวนี้ผมก็คิดว่าโอเคเราวิ่งหลังจากจักรยานหลังจากว่ายมาแล้วก็น่าจะอยู่ที่ห้าสิบสองแต่ปรากฏว่าไม่ได้ต้องลดความเร็วมาเพราะว่า มันไม่ชินกับกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้รองเท้าคู่นี้ผมว่าต้อง test รองเท้า คือซ้อมอะช่วง race specific ก่อนที่จะเอาไปใช้วิ่งมาราธอนเนี่ยต้องมีซ้อมแบบ tempo สิบห้า เค หรือเอาไป test ใน half ก่อน เพื่อ ระบบประสาทสั่งการ กล้ามเนื้อจะได้ชินกับ การวางน้ำหนักเท้าแล้วเจอโฟมนุ่มขนาดนี้แล้วก็ยุบเด้งขนาดนี้เพราะไม่งั้นอ่ะแล้วระบบประสาทเราจะงงแล้วก็กล้ามเนื้อเราจะไม่ชินกับมันแล้วมันจะมันก็จะเกิดเหมือนผมอะกิโลที่สอง ตอดด้านซ้ายน่องซ้ายก็ต้องเบานะฮะจากคิดว่าจะวิ่งสักห้าสิบสองนาทีก็ลดลง ก็วิ่งสักห้าสามศูนย์ ห้าสองศูนย์อะไรประมาณนั้นทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เจอแล้วก็คิดว่าตกใจมากก็คือความลื่นฮะ คู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วว่า เวลาจับเนี่ยมันหนืดนะ เเนี่ยมันหนืดแล้วก็มันให้มาเยอะพอสมควรนะฮะแต่ปรากฏว่า ตั้งแต่ ก้าวแรกที่เจอ ถนนยางมะตอย ถนนปูนอะแล้วฝนวันนั้นมันตกที่สามร้อยยอดฝนตกพรำๆฉาบ ฉาบเลย ซึ่งคนไปวิ่งมาราธอนอาจจะไม่เป็นไรนะถ้าเกิดไม่เจอฝนผมคิดว่าคู่นี้นะ คู่นี้เนี่ยเจอตั้งแต่กิโลเมตรแรกนะฮะสะบัดนะฮะกดสะบัด อาการเดียวกับพวก พื้น เอาโซของโฮก้าพวก หรือ เอซิก เนี่ย อาร์ ห้า เอ เอช เอ อาร์ อาร์ ห้า ที่มันลื่นพวก นูสไตรที่ลื่นเอ่อ เอ่อ อะไรนะ โนบาสที่ลื่นหรือ คู่ไหนที่ลื่นที่อารมณ์นั้นนะ ผมว่าประมาณเดียวกันหรือ Mach Mach X Mach X สอง Cielo Cielo ก็ลื่นแต่ว่าเมื่อใช้ไปเกินห้าสิบโลร้อยโล ไม่ลื่นนะคู่นี้เจอลื่นกิโลเมตรที่หนึ่ง สอง สามผมก็คิดว่าในใจ สวยละมันต้องเกร็งกล้ามเนื้อถูกไหมเวลาเราวิ่งแล้วมันสะบัด เวลาเรา push off เนี่ย มันไม่ได้มันจะลื่นโห ผมก็เลยต้องพยายามวิ่งตรง ไหลทางที่มันมี เนินหญ้าเนินทรายคือตรงสามร้อยยอดทางวิ่งมันจะเรียบ เรียบ หาดทรายเป็นถนนนะเนาะแล้วมันก็จะมีบางช่วงที่เป็น ทางเป็น สำหรับขี่จักรยานอ่ะมันก็จะมีสอง สอง สองเลน ผมก็ต้องพยายามไปวิ่งไปตรงนั้นแต่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอถนน ถนนดำถนนดำแล้วก็ลื่น ลื่น ไปเจอใครก็บอกว่า นอกจากป้ายยาว่าคู่นี้ดีไปเจอใครก็บอกว่าเฮ้ยคู่นี้ลื่นนะคู่นี้ลื่นพยายามบอกเขาแต่ว่าโชคดี มันหยุดลื่นตอนกิโลเมตรที่แปดครับ มันเหมือน เหมือนที่ผมเคยบอก Cielo เอ็กซ์ วัน หรือ เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นะว่าต้องเลาะต้องให้มัน run in พื้นต้องให้มันไอ้ที่ฉาบที่เคลือบอะมันหายไปก่อนซึ่งพอมันหาย กิโลที่แปด กว่านู่นน่ะกว่าจนโปรหนำมาแซงได้สองกิโลสุดท้ายวิ่งวิ่งมา มันถึงจะไม่ลื่นแล้วผมก็คิดว่าเอ๊ะ ตกลงกูอุปทานไหมวะปรากฏว่าผมก็พยายามเช็คว่ามันลื่นไหมพยายามวิ่งตรงที่มันเปียกหรือตรงตรงที่มันเป็นแบบปูนนะนะ ถนนปูน ปรากฏว่าพอพ้นเหมือน สารที่มันเคลือบอะไม่รู้ใครเจอช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ เพราะว่าคู่นี้เปิดซิงในวันนั้นเลยคือวิ่งแถวคอนโดวิ่ง test run ประมาณไม่เกินกิโลอะ แล้วก็ไปวิ่งอีกครั้งหนึ่งคือในงานเลยนะฮะวิ่งในงานเลย กว่ามันจะ run in กว่ามันจะเอาสารเคลือบไอ้พวกนี้ออกหมดอะ กิโลที่แปดผมก็เกร็งเท้าไปเรื่อยเลย ตอนแรกก็คิดว่าหืมตะคริวจะกินไหมปรากฏว่าก็พอพ้นกิโลเมตรที่แปดปรากฏว่าคู่นี้ perfect เลยฮะ ทีนี้มันจะมีข้อตำหนิกับคู่นี้ไหม ผมว่าคนที่ชอบ รองเท้าที่ responsive ดีอย่างเช่น อ่า ASICS Metaspeed Sky แปดหรือ Plus เนี่ย อาจจะไม่ถูกใจคู่นี้ แต่ถ้าคนไม่ชอบ firm แนวนั้น ผมว่าต้องถูกใจคู่นี้แน่ๆ คู่นี้มันจะอยู่ข้างบน หมายถึงความนุ่มนะ ข้างบนสุดรองลงมาก็เป็น Pro สี่ รองลงมาก็เป็น Cielo เอ็กซ์ วัน รองลงมาก็เป็นอ่า Metaspeed Sky แปด Paris อะไรไป เพราะก่อนวันงานหนึ่งวันอ่ะผมผมเอาสองคู่ไป ผมเอา Sky แปด Paris แปด Paris ไป ปรากฏว่าไม่ไหว เพราะว่า ไม่แข็งแรงพอ คือ มันมันค่อนข้าง firm แต่มันตอบสนองไวนะ มัน quick นะ ขามันไวนะ ปึ๊ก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 ตอบสนองไวนะ แต่มันไม่สบายเท้า มันไม่ผ่อนคลาย relax เท่าคู่นี้ ผมก็เลยตัดสินใจ โอเค เรายังร่างกายไม่พร้อม ก็เลยใช้คู่นี้ แต่ปรากฏว่าคู่นี้ก็เหมือนกันว่าร่างกายไม่พร้อม คือกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้ในการรับ load ที่มันยุบ แล้วก็เด้ง อันนี้สำคัญจริงนะสำคัญ คือเวลากล้ามเนื้อเรา เหยียบลงไปเนี่ย อาการของการ ยุบตัวเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อบางส่วนในการรอรับเหมือนตัวย่อตัว อันเนี้ยผมว่าจำเป็นมาก ๆ ที่ช่วง race specific ก่อนมาราธอนต้อง test กับคู่นี้เยอะ ๆ พอสมควรว่าถูกจริตไหม ทีนี้คู่นี้เหมาะกับใคร pace แบบ หก เจ็ด อย่างเงี้ยได้ไหม ผมว่า ได้แหละ แต่ว่า ถ้ามาราธอนมันจะเมื่อย มันจะเมื่อยข้อเท้าหรือมันจะเหนื่อยเกิน มันจะ มันย้วยเกินไป ผมคิดว่านะ แต่ถ้า half อะผมแนะนำ นะฮะ แต่ถ้าคนแบบ มาราธอนสี่ชั่วโมงลงมาอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว คู่นี้แบบสบาย จะสบายมากๆ แล้วก็ คำถามคือแล้วเมื่อเทียบกับ Cielo เอ็กซ์ วัน นะ มันใกล้กันไปทางนั้นนะ ความหมายคือความกลิ้งของของทรงรองเท้าเนาะกลิ้งไปทางนั้น แต่ Cielo เอ็กซ์ วัน มีความ roll กว่า กลิ้งแบบว่า เหมือนล้อเกวียนมากกว่า มัน firm กว่าผลักไปเลยผลักและ fitting ของรับ โอบรับ ของรูปเท้าเนี่ยผมว่า Cielo เอ็กซ์ วัน ทำได้ดีกว่า ส่วนตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น knit ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยด้วยความเป็นที่เป็น knit ตรงกลาง ผมว่ารองเท้ามันจะ มีความให้ตัวมีความ ดึง หน่วงเขาเรียกว่าอะไร มันไม่รับกับเท้า เท่ากับ Cielo เอ็กซ์ วัน ผมว่า fitting ของ Cielo เอ็กซ์ วัน ดีกว่า ยกเว้นคนที่เท้าหน้าเท้ากว้างนะ ก็อาจจะรู้สึกได้ว่า Cielo เอ็กซ์ วัน แคบไปตัวนี้จะพอดีกว่า นะฮะ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับ Pro สี่ล่ะ ผมว่า Pro สี่วิ่งง่ายกว่าในแง่ของถึงแม้ว่ามันจะมันนุ่มแล้วก็หลายคนบอกมันโคลงเคลงหรือว่าไม่ stable นะ แต่ว่า Pro สี่เมื่อเทียบกับตัวนี้ตัวนี้ไม่ stable กว่าเอามากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องวิ่งไวสักหน่อยนะ pace ห้าอะไรเงี้ย pace ห้า pace สี่ลงมา หรือถ้าเราวิ่ง pace ห้าในมาราธอนไม่ได้ แล้วก็วิ่ง pace ห้าใน half หรือ pace ห้าใน สิบ เค ผมว่าคู่นี้ก็ไม่เลวนะเป็นคู่ที่สบายมาก ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือ มันมันจะทนไหมกับโฟมที่มัน โฟมที่มันนุ่มมาก มันมันจะมีการคืนตัวไหม อันนี้ก็เราก็ไม่รู้เนาะว่า ว่ามันจะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า เคยฟังดรหนึ่งอันนี้เคยเล่าไปแล้ว เคยฟังดรหนึ่งเขาไปคุยกับทางแบรนด์มา แล้วเขา test ห้าร้อยโลกับคู่นี้ ปรากฏว่า อัตราการคืนตัวของของโฟมเนี่ยมันยัง มันยังโอเคอยู่ ซึ่งผมก็คิดว่า คือแบรนด์ Saucony เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ได้มาตรฐานและมีคุณภาพมากนะ ผมชอบมาตั้งแต่ Speed เนาะ แต่ผมไม่ชอบพวก เอ่อ Pro เนาะผมว่า Pro ไม่ไม่ค่อย work ผมว่า Speed สี่เนี่ย ดีมาก แล้วก็ วิ่งสนุก คู่นี้ก็เหมือนกัน คู่นี้วิ่งสนุกแต่ว่าออกไปทางโทนนุ่มโทนหวาน ใครชอบหวานติดหวาน ชอบความสบาย ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ มากกว่า มากกว่า Pro สี่ด้วยซ้ำนะมากกว่า Pro สี่ถ้าชอบหวานหวานนุ่มๆอะไรเงี้ยนะ หวานนี่ในที่นี้คือ นุ่มอะไรเออพยายามอธิบายให้มันเป็นรสชาติอาหาร นอกนั้น เรื่องการระบายเรื่องของการซักเนี่ยไปซักมาแล้วนะก็เหมือนใหม่เลยนะจากรูปเดิมที่เคยเอามาให้ดูก็คือวิ่งแล้วมันดำขมุกขมัวเนี่ยซักแล้วก็ซักง่ายแล้วก็ระบายอากาศค่อนข้างดีเพราะเอิญวันนั้นมันฝนตกมันก็เลยไม่รู้ว่าระบายดีไม่ระบายดี นะแต่ว่าคู่นี้ซักเช้าเย็นแห้งนะทุกคน นะก็แปลว่าระบายดีแล้วก็ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่า ปากต่อปาก คู่นี้จะจะจะได้ตรงปากต่อปากเพียงแต่ว่าแบรนด์ไม่ค่อยสำหรับคนไทยอาจจะนึกไม่ออก แต่ผมว่าลองถามคนที่เคยใช้นะว่าว่าเขาชอบไม่ชอบถ้าถามผมผมชอบนะผมชอบ แล้วก็ แต่วิ่ง เมื่อเทียบกับ Cielo X วันเนี่ย Cielo เอ็กซ์ วัน fitting ดีกว่า เมื่อเทียบความง่ายความยากในการวิ่ง ถ้าต้องใช้สมาธิหรือ ต้องวิ่งเร็วเนี่ย ผมว่าถ้าไม่ต้องวิ่งเร็วมากเนี่ย Pro สี่จะสบายกว่าไอ้คู่นี้มันคือแบบ มันต้องวิ่งเร็วให้การ contact time มันน้อย เพื่อไม่ให้โฟมมันเพื่อไม่ให้มันโคลงเคลงมากมันแบบปุ๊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 บไปอ่ะเออ แต่ว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกนะ ก็ลองตัดสินใจดูว่ายังไงนะฮะ ผมว่าไปลองที่ร้านส่วนเรื่องไซส์นะฮะ เอ่อผมใช้ เก้า ยู เอส นะ ก็ สิบ เค โอเคนะ ไม่มีปัญหาเรื่องเล็บไม่มีอะไรโอเคลงตัวทุกอย่าง ส่วนไอ้ตรงนี้ที่ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ work ก็ปรากฏว่ามันก็ work ก็ล็อกข้อเท้าดี แล้วมีอะไรอีกอะ เสียอยู่อย่างเดียวคือความลื่นที่ไม่ได้ run-in ผมว่าไปวิ่งทั้งสองคงไม่ลื่นแล้วล่ะนะคิดคิดว่าอย่างนั้นนะ ใครมีปัญหาอะไรอยากให้รีวิวช่วยกันนะสำหรับคนที่มีเพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจ ตอนนี้ผมว่ามีอยู่ สาม คู่ที่น่าสนใจในโทนเดียวกันนะ Cielo เอ็กซ์ วัน Pro สี่ แล้วก็คู่นี้ จริงๆ สาม คู่นี้ใช้ได้ทั้งเลือกได้ทั้ง สาม คู่เลย แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลย หวานหวานก็ตัวนี้ ตัวนี้มันเหมือน Dirty อ่ะเข้มครีม Cielo เอ็กซ์ วัน สองศูนย์ เหมือนอเมริกาโน่ Pro สี่ก็เหมือนลาเต้อะไรประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นประมาณนั้น โอเค นี่คือ Dirty นะ เข้ม หวานหวานข้นมัน แล้วก็ให้ feel นุ่มสบายนะ โอเค ประมาณนี้ครับ